สวัสดียามเย็นครับผม เจม เหยียบเบรกให้หน่อย วันนี้ก็มาย้ายเจ้า SK 140 กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเจมต้องอยู่คนเดียวแล้วอู้เงาแวบเลยเราล้างให้แบบ สะอาดสะอาดเลยทีเดียว อยู่คนเดียวแล้วเอง ไปก่อนแล้ว อยู่เก็บงานอยู่คันเดียวครับ เก็บงานก็ไม่นานหรอก เดี๋ยวพาไปชม ผลงานครับผลงาน เก็บแบบเรียบเลย เอาเจ้า140กลับบ้านก่อนครับ น่าจะต้องได้ทำการ ถอดโซ่ แล้วก็พ่นสีช่วงล่างครับ ตั้งแต่ ทำช่วงล่างมาจากชายใหญ่ก็ยังไม่ได้พ่นสีเลย อุ้ยเงาแวบเลยเหลาน้อยล้างให้สะอาดมากเลยครับ สุดจัดเลยดู โอ้ สีจริงๆกับสีในกล้องมันต่างกันนะ ถ้าดูในตานะครับมันจะเข้มกว่าในกล้องในกล้องมันดูแบบ จางๆหน่อยครับ โอเค จานชูไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์นานครับ ค่อนข้างจะ เสียวๆนิดหน่อย เพราะว่าอยู่ไซต์งานก่อสร้างมา2 ปีกว่าครับไม่ได้ขึ้นเทรลเลอร์เลย เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ โอ้ โอ้โห โอ้ ฮึบ โอ้ เออ เอายกยกยก ยกอีกยกอีกยกอีก ยกปุงกีอีก ยกอีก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  โอ้ นี่ นิ่มนวล โอ้ โอเค โอ้ แมคโครก็เงา เทรลเลอร์ก็เงาเว้ย ว้าว ว้าว อ๋อ เป็นไร โอ้ โอ้ เสียวเลยเมื่อกี้ โอ้ เสียงไหม เอาไม้หนุนล้อให้หน่อย นะ โอเค เดี๋ยวพามาชมผลงานกันหน่อย โอ้ สะอาดสะอ้านเลยครับ ดู นี่ วันนี้ผมขับรถไถเองครับ เก็บงาน นี่ เป็นแด โอ้ วัยรุ่นไหม เป็นไงครับ สะอาดบ่นี่ ก็จะมีพวกไอ้ก้อน เป็นก้อนหินนะครับ ตัวนี้หินทราย อันนี้เก็บไม่ได้ครับ ดันไม่ได้หรอก ดันไม่หมดสักทีเลย เยอะเหลือเกิน ไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวให้แมคโครเดินเหยียบเอาครับ นี่ ปู๊ด เหลืออยู่นู่นครับ เหลืออยู่ทางนู้นครับ ต้องเก็บงานฝั่งนู้น ข้างหลังนู่น เก็บงานไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับ สวยงามบ่ แจ่มบ่พี่น้อง นี่ ฝีมือสโลปของอาจารย์ชูครับ ตรงนี้ ด้านข้างก็เก็บสโลปเรียบร้อยครับ ส้มลาย ส้มลาย เดี๋ยวตามไปทีหลัง เอาไอ้ตัวสโลว์ให้มันอยู่ตำแหน่งว่างก่อน นี่ตรงนี้อาจารย์ชูเก็บ เดี๋ยวให้ดู อู้ อาจารย์ชูเก็บข้างซะสะอาดเลยอะ เปี้ยเลยดู นี่ครับ อาจารย์ชูรีดแบบเปรี้ยเลยดู โอ้ เป็นได เป็นได สะอาดตาบ่นี่ เรียบร้อยครับ ไป Go home, go home. Let's go, go home ครับ เอา ตัดติดบ่ล่ะ อาจารย์ชูขับเจ้าบ่อทองกลับบ้าน
สตาร์ทเลยเนาะ
จี้เป็นไหม มันเป็นบางครั้งไหม เรามันรู้ เตะสายดิ สายไฟอ่ะ นั่นอยู่บนหน้าปัดเลย เห็นบ่
ความกุญแจไหม
จีตรา จีเกิดเลย ไหนชูพี่ไปดูดิ ขึ้นไปดูดิ ลงมาดิ